วันนี้เรากิน อาหาร เกาหลีกันนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง ร้าน Overseoul มีอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้น่ากินจังเลย
ให้มารับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เมนูอะไรคะ
เมนูแรกนะคะ เป็นพิซซ่าซีฟู้ดเกาหลีค่ะ
โอ้ น่ากิน
น่าทานมากเลย
น่ากิน
นี่ค่ะ แล้วเขาก็ให้มากับเป็นซอสนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะราดซอสบนพิซซ่าแล้วก็ทานกันค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูฮิตของร้าน Overseoul ค่ะ คือแทนแดนคิมบับซังกุ้งค่ะ
โอ้ ว้าว น่ากินมาก
สวยงามมากเลยค่ะ
สวย
ข้างในเนี่ยก็จะมี
สวย
หลายไส้นะคะ อัดรวมอยู่ในอันเดียวกันนะคะ ก็จะมีทั้งกุ้ง มีทั้งไข่หวานนะคะ และอีกมากมายค่ะ ค่ะ ส่วนต่อไปนี้เป็น corn dog นะคะ จะมีหลากหลาย หน้ามีหลากหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cheese ball truffle corn dog นะคะ curry corn dog นะคะ เป็นแบบ corn dog แบบ original ดั้งเดิมนะคะ หรือว่าเป็นแบบ fried corn dog ค่ะ อันนี้เป็นขนาดมินินะคะ เป็นขนาดเล็กค่ะ จับเขหมูค่ะ เป็นหมูผัดกับวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นโรเซ่ต็อกนะคะ นี่ก็เป็นเมนูดังอีกอันหนึ่งของร้าน Overseoul นะคะ ประกอบด้วยต็อกโบกินะคะ แล้วก็มี ไส้กรอกนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ มากับน้ำซอสโรเซ่นะคะ ที่มีความเข้มข้นมากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นคิมมารีซอสสเต็กนะคะ เป็นวุ้นเส้นนะคะ ห่อด้วยสาหร่ายกรอบเทมปุระค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นไก่ไม่มีกระดูกค่ะ ราดด้วยซอสกระเทียมเกาหลี กรุบๆนะคะ น่ากินจริงๆ ค่ะ อันนี้เป็นจำปงบะหมี่จำปงเกาหลีค่ะ ก็คือบะหมี่นะคะ แล้วก็กินกับน้ำซุปนะคะ ที่เป็นซุปต้มยำใส่ซีฟู้ดค่ะ สไตล์เกาหลีค่ะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ มีกุ้ง มีหอยนะคะ อยู่ในนี้ค่ะจำปง
กินกับบะหมี่เนาะ
ค่ะ
เรารวมตัวกัน เราต้องการแค่